สวัสดีครับอยู่ผม femboyrzy ครับผมก็ขออภัยที่ห่างหายไปนานกับการทำคลิปนะ เนื่องจากว่า วันที่1เนี่ยผมได้ไปทำงานพาร์ทไทม์นะครับผมก็จะทำงานพาร์ทไทม์แค่เดือนเดียวนะ ก็อาจจะลงคลิปช้าลงนะครับผมอาจจะ late คลิป4วัน1คลิป3วัน1คลิปนะครับผมเพราะว่าผมอยู่บ้านแค่2ชั่วโมงหมายถึงแบบผมกลับมา3ทุ่มอย่างเงี้ยผมอยู่ถึงแค่5ทุ่มผมก็นอนแล้วนะท่านผู้ชมก็เลยอาจจะแบบ2ชั่วโมงแล้วผมก็อยากพักผ่อนอะเนาะอาจจะไม่ค่อยได้ว่างทำคลิปนะวันนี้ผมไม่เหนื่อยมากก็เลยมาทำคลิปดีกว่านะ แต่คอนเทนต์ในวันนี้เราไม่มีอะไรเยอะนะครับผมเราจะมา พาไปดูทางด้านของ PVP กันนะ PVP Arena ในลีกตำนานนะผมก็ผมเนี่ยได้จบอันดับที่70 กว่าๆตามนี้ครับผม นะครับก็จริงๆอ่ะ ผมตีไว้ประมาณ top 20 เท่าไหร่ไม่รู้นี่แหละนะแต่ทีเนี้ย ruby ผมมันหมดผมไต่ ruby ผมไต่ลีกต่อไม่ได้นะครับผม ก็เลยนั่นแหละนะครับก็เลย GG ไปนะครับผมวันนี้ก็จะมา พามาดูพี่ เขาเรียกว่าอะไรดี ไฮไลท์และการที่ผมได้ตีหลายๆคนได้ชนะมานะครับผม ก็อาทิตย์นี้ผมจะพยายามขึ้น top 1 ถึง 10 ให้ได้นะจะพยายามนะครับถ้าทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรนะแต่ผมจะอัดเพชรแค่100เพชรพอนะครับผมแล้วก็ใครที่ใจดีเนี่ยก็สามารถมาติดต่อ เขาเรียกว่าไงดีให้ยืมรีวิวโซดาได้นะซึ่งเนื่องจากผมตอนนี้ผมเนี่ยก็อยากรีวิว โคนี่แชมเปญ NFT นะครับผมแต่ว่า ไม่มีใครได้ให้รีวิวเลยนะซึ่งผมก็หาซื้ออยู่นะแต่ว่ายังไม่มีขายในราคาดีๆนะเจอแต่ราคาที่มันเวอร์เกินเหตุนะคนดู อันนี้ก็จะเป็นพี่ในกิลนะแล้วผมกดเข้ามาดูทำไมผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ โอเคไป โอเคครับเราไปดูกันเลยก็เดี๋ยวเราจะประกอบ คลิปกันนะจะใช้เพลงประกอบคลิปนะครับผม โอเคครับไปเลย let's go ก็ นี่ก็จะเป็นทางด้านของ การกดไอเทมผมนะซึ่งผมได้ปรับตัวใหม่นะผมก็ปรับแบบว่าไง เริ่มเกมไปแล้วผมเกาะกลุ่มได้ผมจะกดแช่น้ำแข็งกับลูกไฟนะเพื่อทำให้ ทางด้านของล็อตแรกของเขาเนี่ยได้ตายนะผมคือตัวที่เขาปล่อยออกมามันจะตายหมดเลยนะครับโดยที่ตัวผมเนี่ยยังอยู่ครบทุกตัวที่ปล่อยมานะมันจะทำให้ผมเนี่ยได้เปรียบต้นเกมโคตรๆเลยนะผม ก็อันนี้เป็น พี่ไม่รู้คนไทยน่าจะคนไทยที่ HY ก็ต้องขออภัยนะที่ไปตีนะครับผมก็มันจะเป็นจริงๆนะเพราะว่าผมไม่อยากเสียรูบี้ในการรีนะแต่เกียร์วิ่งพี่แกคือโคตรสุดนะ โอเคเราชนะได้ยังไงไปดูกันอันนี้คือผมตีเพราะว่าผมจับคู่ซ่อนเร้นนะ ผมไม่ได้ตั้งใจตีจริงๆนะ จะชนะได้ไงผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะโคตร lucky เลยนะ นี่นะครับอันนี้ผมปรับ auto นะเพราะว่าผมขี้เกียจกดมือนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นเพราะว่าบอทพี่แกอาจจะอ่อนก็ได้ในตาเนี้ยแกก็เลยแพ้นะครับผม จริงๆ ID แกชนะผมสบายนะ เพราะว่าแกมีโคนี่ NFT แชมเปญนะครับ <laughs> แล้วก็เหมือนเดิมใครที่อยากให้ผมรีวิวเนี่ย ก็ติดต่อเฟซผมมาได้เลยนะครับผม คนต่อไปนะครับ MW ชื่อจีนหรือญี่ปุ่นนะ XQ MW เนี่ยค่อนข้างเก่งทุกคนเลยนะ นี่ครับ เนี่ยผมเลยไหมเวลาสร้างพวกผมจะกดน้ำแข็งก่อนแล้วผมก็ดูเขากดโล่ไหม เขาไม่กดโล่ผมก็กดไฟต่อนะ ทำให้ตัวเขาเนี่ยตายนะครับผมเห็นไหมแต่อันนี้คือเขาออกไทจิเยอะมากเอ้ยไม่ใช่ไทจิไทจิถูกแล้วนะเขาปล่อยไทจิออกมาเยอะมาก ตอนแรกผมเหมือนจะแพ้นะคนดู แต่เหมือนรถสล็อตผมมันช่วยบังไว้ให้นะซึ่งเบาช้างกับกินโทกิเนี่ยกินโทคิเนี่ย เอาตรงๆเป็นตัวที่แทงได้ดีมากนะ แล้วผมก็รู้สึกว่าทีมผมมาเป็นมันไม่ค่อยออก skill เวลาผมไปตีใครอะ skill ไม่ค่อยออกนะ พวกเลมอะไรพวกนี้ skill ไม่ค่อยออกเลยนะ อันนี้ผมเหม่อลอยนะก็เลยไม่ได้กดอะไรส่วนนะครับผม อันนี้คือแย่มากเขาแช่ผมหน้าป้อมแต่ผมไม่ตายสักตัวไง แล้วก็ได้เวลาที่มหาภัยผมมา มหาภัยผมทำงานเปาะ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 โอ้โหมหาภัยทำงานมหาภัยทำงานมหาภัยทำงาน ค่อนข้าง OP นะท่านผู้ชม ต่อไปเราก็ไปดูใครดี ต่อไปเราไปดูนี่คนชื่อนี้กันไม่รู้ใครนะครับผมไป let's go ก็หมุนกันหน่อยนะ ก็จะพยายามติด top ให้ได้นะท่านผู้ชม ส่วนใครที่มี ID NFT Soda เนี่ย ให้รีวิวหรืออยากขายให้เนี่ย ทักมาได้นะ ใครอยากรีวิวอยากขาย ก็อยากให้รีวิวหรืออยากขายทักมาได้เลยนะครับผม โอเคมากันแล้วนะ ก็เหมือนเดิมนะผมก็จะปล่อยทีม A 2 ชุด ทีม B 1 ชุด แล้วก็ค่อยกดน้ำแข็งนะครับผม เห็นไหมเมื่อกี้ที่เขาอยู่ตรงนี้ทั้งหมดอะคือเขาไปหมดเลยนะ อันนี้ผมกดโล่เฉยๆนะ แต่เขาก็กดพายุเอ้ยกดน้ำแข็งสวนมาพอดีนะ อันนี้คือผมชนะได้ไงไม่รู้นะ เพราะว่า ผมติดโดนหยุดทั้งหมดเลย และเขาเห็นไหมเขาปล่อยเป็นกองทัพเลย แต่เหมือนบอสผมทำงานดีบ้างตานี้นะครับ อันนี้ผมก็สวนกลับเลยนะครับผม ว่าเขาก็ไม่มีน้ำแข็งอะนะ และการที่ผมได้กดหน้าเป้าเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างเทพเลยนะ ยิงบีมขึ้นมาเลย โอเค ก็ชนะกันไปกับคนชื่ออะไรไม่รู้นะครับผม ต่อไปคนญี่ปุ่น นะครับ มา คนนี้ค่อนข้างโหดเหมือนกันนะ อันนี้คือเขาดันมาหน้าบ้านเราไวมากนะครับผม นี่เห็นไหม แต่นี่คือเขาแทบไม่ตายนะแต่มันทำให้เลือดเขาบางไง และกินตุกีผม stun ดีด้วยนะ stun ทั้งแผงเลยเห็นไหม แล้วผมก็ได้สร้างกองทัพก่อนด้วยนะอยู่หน้าป้อมนะครับผม แต่ข้อเสียคือตัวผมอ่ะมันไม่ค่อยเดินนะมันใช้ skill บ่อยนะครับมันใช้ skill บ่อยนะ แต่อย่างเลมพวกเนี้ยไอตัวเลมพวกเนี้ยเลมเมกุมินมันไม่ค่อยใช้ skill เว้ยผมอยากให้มันได้ใช้ skill นะถ้ามันได้ใช้ skill ประจำเนี่ยผมว่าเทพนะครับเนี่ยคอยดูสังเกตเลมนะเลมมันไม่ค่อยได้พัดเลยไหม มันมาก็ยืน stun นะท่านผู้ชมมันคือมันไม่ค่อยได้ใช้ skill อ่ะพอไม่ได้ใช้ skill มันไม่ได้ผลักศัตรูอ่ะแล้วพอไม่ได้ผลักผมรู้สึกว่ามันทำให้ทีมผมจะแพ้อ่ะ ทีมนี้ตอนแรกเขาก็สูสีนะแต่เหมือนเขาก็เริ่มตายเรื่อยๆตายเรื่อยๆนะส่วนผมก็ก่อเป็นกองทัพเลยนะ ผมก็ไปยาวๆนะ อันนี้ผมไม่โดนตัดแร่ผมก็เลยกดใช้ผมก็เลยปล่อยตัวที่โดนเพิ่มแร่มาเลยนะครับผม ปื้มแล้วก็ตีป้อมเขาไปได้ในที่สุดนะ ก็จะพยายามขึ้น top ให้ได้นะท่านผู้ชม มาเดี๋ยวเราไปดูคนต่อไปกันนะ ใครที่อยากให้ผมรีวิว NFT โคนี่โซดาเนี่ยนะครับก็บอกมาได้นะ บอกกันได้นะครับผมจะพยายามตอนนี้ผมก็หาซื้ออยู่นะแต่ใจผมอยากได้มารีวิวก่อนแล้วค่อยไปหาซื้อทีหลังอีกทีหนึ่งนะครับผม มา ปึ๊บ อันนี้เขากดมาผมก็กดโล่ไป แล้วก็โอ้โหแล้วเขาดูเขา stun ทั้งแผงเลยนะเมื่อกี้เขาจะวิ่งมาสวนเราแต่โดน stun แต่จริงอันนี้ผมควรแพ้นะเพราะว่าตัวเขา meta กว่านะแต่เหมือน bot เขาเล่นไม่ดีมั้งครับ bot เขาน่าจะกากนะปล่อยตัวไม่ออกเลย แล้วผมก็ยิงมานี่สวน แล้วถ้ากินทูจิกับบอช้างผมได้กดหน้าป้อมอ่ะผมพูดเลยว่าเป็นมหาภัยแน่นอนนะครับผม ปื้มป้อมก็แตกไปในที่สุดนะครับกับคุณพี่เกาหลีหรือเปล่านะครับ โอเคก็จบไปแล้วนะอ่ะดูคนล่าสุดดีกว่าคนนี้มิมี่นะผมเวล L 91 Legend 91ข้างสุดนะเพิ่งตีไปไม่สดๆร้อนๆเลยนะครับ กินทูจิเขาวิ่งมาอย่างไวนะ กินทูจิผมจะไว้ทีม2นะเพื่อไม่ให้มันวิ่งไปก่อนตัวแรกนะไม่งั้นมันวิ่งไปมันจะตายนะครับผม อันนี้ผมรอโล่เขาหมดผมถึงจะไฟส่วนนะครับผม นี่นะ แล้วผมปล่อยมาเป็นกองทัพนะ แล้วเขาก็ปล่อยตัวไม่ออกด้วยนะครับผม แล้วผมก็ตีป้อมเขาไปได้ในที่สุดนะ เป็นยังไงก็บ้างครับกับการ เล่นกระจอกกระจอกของผม <laughs> นะครับก็พยายามที่จะไต่ top อยู่นะก็ยังไม่ค่อยชินมือมากนะจะพยายามชินมืออยู่นะครับผม ก็นั่นแหละนะครับก็อยาก ให้มันชินมือไว้ให้ได้ที่สุดนะ โอเคครับสวัสดีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่มารับชมนะครับใครอยากให้ผมทำคอนเทนต์อะไรเนี่ยบอกได้นะครับซึ่งเร็วๆนี้ผมอาจจะรีวิวตัวนะครับผมทางด้านของชิองนะครับผม นี่นะผมได้สุ่มมาแล้วนะจริงๆผมทำคลิปไปแล้วแต่ผมก็ได้ไปทำใหม่นะครับผม นี่ครับสุดๆเลยนะ โหด นะครับ โอเคครับสวัสดีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนจริงๆแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าก็สวัสดีครับผม